เชิญพี่ไปเที่ยวเล่นนครพนมเบิ่งจักเทือ ลองเชื่อคำน้อง สาวนครผิวเหลืองอ่อนดังทองยามเศร้าลงลอยลงริมฝั่งโขงยามแล ไม่ก็ขาวสาวลาวก็สวยมวยผมดำน้ำบ่อก็ใส สวยแท้คือสาวผู้ไทยสวยบาดใจชายสาวยวนก็งามสวยบาดใจชายสาวยวนก็งาม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรายการคุยสบายสบายแอดนครพนมผมวัชรินทร์เจียวิริยะบุญญานะครับวันนี้ได้รับเกียรติอย่างสูงนะครับในการเข้าประกวดแข่งขันถ่ายภาพนะครับที่พระมหาธาตุเจดีย์นะครับโคสปัญโยศรีพนมนะครับอยู่ที่อำเภอปาปากนะครับได้รับการร่วมมือจาก โรงเรียนปาปากวิทยานะครับคณะครูบาอาจารย์นะครับท่านผอ.รองผอ.แล้วยังมีน้องๆนักศึกษาที่เข้ามาร่วมในในการรำครั้งนี้หนูชื่ออะไรลูก
นันทิยาบุญสม
อายุเท่าไหร่
สิบแปดปีค่ะ
เรียนที่ไหน
โรงเรียนประปากวิทยา
เหรอหนูรำตั้งแต่เช้านี่แต่งแต่งตัวนานไหม
ก็นาน
อ่ามีทั้งหมดกี่คนครับ
เจ็ดสิบคน
เจ็ดสิบคนแต่อาจารย์บอกว่าแปดสิบคนแปลว่าหนูตกตัวเลขสิบคน <laughs> อ้าวนะครับท่านผู้ชมครับแปดสิบท่านนะครับที่เข้ามาร่วมในการไล่ลำในครั้งนี้นะครับวันนี้ทางรายการก็จะถือว่าได้รับเกียรติอย่างสูงนะครับเพราะว่า นอกจากท่านผอ.นะครับโรงเรียนปาปากวิทยาแล้วยังมีท่านผอ.พิเชษฐ์หลังทรัพย์นะครับคณะ วิทยาลัยเทคนิคนครพนมมาร่วมนะครับวันนี้ท่านได้นำใครมานะครับขอเชิญแนะนำนะครับนี่ท่านผอ.พิเชษฐ์นะครับ
วันนี้ท่านรองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาท่านวณิช อ่วมศรีท่านได้กรุณาออกเตียบตรวจเยี่ยมราชการและมาเยี่ยม สถานที่ก่อสร้าง วิทยาลัยการอาชีพวัดโฆสมังคลาราม ซึ่งท่าน มีเจตนาที่จะปฏิบัติตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาผมเชิญท่าน รองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาท่านวณิชอ่วมศรีครับผม
ครับท่านครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านครับวันนี้รายการของเราแล้วก็ในนามของชาวจังหวัดนครพนมโดยเฉพาะอำเภอปาปากนะครับรู้สึกเป็นเกียรติอย่างสูงที่ท่านให้เสียสละเวลานะฮะมาร่วมกันนะฮะเห็นว่าโครงการที่ท่านจะมาร่วมช่วยสร้างนะครับโครงการวิทยาลัยอยู่ที่อำเภอปาปากและก็อยู่ใกล้ๆบริเวณของวัดโคสะมังคลารามนี้จำนวนกี่ไร่นะท่านผอ
เจ็ดสิบห้าไร่
ครับ
สามงานสี่สิบเอ็ดตารางวาครับ
ครับผมอยากจะขอทราบว่าท่านมีโครงการสนับสนุนอย่างไรมั่งครับ
ครับในในส่วนนี้สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะครับก็ได้ พิจารณาถึงความเหมาะสมนะเราได้ส่งตัวแทนได้เข้ามาดูในพื้นที่นะครับได้เห็นความร่วมมือกันดีมากในส่วนของหน่วยงานราชการแล้วก็ภาคเอกชนนะรวมรวมทั้งพี่น้องประชาชนนะที่สนับสนุนอยากจะให้เกิดตรงนี้
ครับ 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 ครับ
และกำลังสำคัญคือโรงเรียนปาปากวิทยานะนำโดยท่านผู้อำนวยการสุรพลนะครับที่ให้การสนับสนุนอย่างดียิ่ง
ครับ ครับ
แล้วก็ตอนนี้วิทยาลัยเทคนิคได้จับมือทำทำการจัดการเรียนการสอนมาแล้วนะเป็นเวลาหลายปีแล้วก็ขณะนี้มีนักเรียนนักศึกษาที่เข้าเรียนกันในเบื้องต้นแล้วถึงหนึ่งร้อยหกสิบแปดคนนะครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีแล้วก็คิดว่าตอนตอนนี้เนี่ยทางสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษานี่กำลังตั้งงบประมาณ
ครับ
นะครับที่จะเข้ามาสนับสนุนตรงนี้นะครับ
ครับขอบ
แล้วที่สำคัญก็คือตอนนี้เราเรามองถึงว่าจังหวัดนครพนมเนี่ยจะเป็นจังหวัดที่เป็น เขตเศรษฐกิจพิเศษด้วยเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องสำคัญที่อาชีวศึกษาของเราเนี่ยจำเป็นจะต้องเข้ามาร่วมในการผลิตและพัฒนากำลังคนเพื่อให้สนองกับความต้องการของภาคเศรษฐกิจในภูมิภาคแห่งนี้
ครับ ครับขอบพระคุณท่านมากครับในนามของตัวแทนของคนจังหวัดนครพนมนะครับทางรายการนี้รู้สึกกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับที่มาผลักดันและขับเคลื่อนนะครับเพื่อให้เหมาะสมกับเศรษฐกิจของจังหวัดนครพนมนะครับลูกหลานของเราชาวจังหวัดนครพนมจะมีนะครับสถานศึกษาซึ่งสามารถ
ครับ
มีรายได้นะครับแล้วเรียนจบป้อนเข้าสู่ เอ ซี ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของจังหวัดนครพนมครับโดยเฉพาะอำเภอปาปากและก็บริเวณ เขตพื้นที่ใกล้เคียงก็ขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ